ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญ5บาท2534นะครับวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเหรียญกันนะครับครับ เหรียญกษาปณ์นะครับโลหะสีขาวนะครับสีทองนะครับ ผสมนิกเกิลนะครับ เคลือบไส้ทองแดงนะครับราคา5บาทนะครับตรงกลางเหรียญนะครับไม่มีรูนะครับวงขอบ นอกมีเฟืองหยาบนะครับเดี๋ยวดูกันสักนิดหนึ่งคำว่าเฟืองหยาบนะครับก็เป็นในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ นักสะสมใหม่นะครับที่ หันมาเล่นเหรียญก็ลองศึกษาดูนะครับ ลวดลายนะครับหน้าตานะครับก็ลองดูกันนะครับ ครับขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ24มิลลิเมตรนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูลวดลายของเหรียญกันนะครับลวดลายของเหรียญนะครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตรงกลางเหรียญนะครับ มีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับเป็นพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับทรง เครื่องนะครับบรมขัตติยราชนะครับภูติตาภรณ์นะครับสรองพระองค์คลุยนะครับ บริเวณขอบเหรียญนะครับ วงในนะครับมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับภายในวงเหรียญด้านขวานะครับมี ข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ไปด้านหน้าก็มาด้านหลังกันนะครับ เดี๋ยวสักนิดหนึ่งนะครับหมุนหาทิศทางสักนิดหนึ่งนะครับ เหรียญถ้าดูก็ค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับภาพชัดเจนนะครับ วันนี้นะครับกลางวัน ครับรูปแบบตรงกลางเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญมี รูปพระอุโบสถนะครับวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญ วงในนะครับมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับภายในวงเหรียญนะครับ เบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ และปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญนะครับปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญพ.ศ. 2534 นะครับเบื้องล่างมี เลขบอกว่า ราคา5บาท ไทยกับ5บาทอาราบิกนะครับ โดยมีข้อความบาทขั้นระหว่าง เลขบอกราคาดังกล่าวนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ วันประกาศใช้นะครับเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ วันที่ประกาศใช้นะครับเป็นวัน ที่1มิถุนายนปีพ.ศ. 2531 นะครับ จำนวนการผลิตนะครับเรามาดูที่จำนวนการผลิต68ล้านนะครับ523,380 เหรียญนะครับ อันนี้ก็ นำมา รีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับว่า เหรียญ5บาทถ้าของปีพ.ศ. นี้ผมก็ว่าผลิตน้อยนะ68ล้านเหรียญนะ ถ้า68ล้านเหรียญคนในประเทศไทยนะครับก็ ประชากรนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ถูกคนละเหรียญหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ก็ ยังไงก็ถ้าใครมีนะครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งหาคำว่าร้านขายนะครับ เราต้อง เก็บไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้มันติดต่อหรือว่าการค้าขายหรือว่าการซื้อขายกันนะมันค่อนข้างที่จะลำบาก แต่ถ้า ให้ในเรื่องของโรคร้ายนะครับ หายไปก่อน เราค่อยมาคุยกันในเรื่องว่าร้านอยู่ตรงไหน อยู่ตำแหน่งไหนนะครับ แล้วเราค่อยมาคุยกันนะครับ เพราะว่าเรื่องโรคร้ายมันมีมามัน การติดต่อนะครับ ทางด้านโซเชียลนะครับ มันก็มองเห็นได้แค่ภาพนะครับ แต่ ถ้าในเรื่องของการซื้อขายแบบนี้ เราไปเจอกัน ที่หน้าร้านมันจะสะดวกคุยกันในเรื่องของ ปีพศนะครับ ในเรื่องของลวดลายอาจจะมีราคาเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของราคานะครับว่า เหรียญ5บาทเนี่ยนะครับ จะมีราคาที่เท่าไหร่นะครับ ก็ หน้าเหรียญก็บอกแล้วนะครับว่า5บาทเนาะ แต่ราคา นะครับตามเพจหรือว่าตามเว็บไซต์เนี่ยนะครับ ก็อีกเพจหนึ่งก็จะมีอยู่ที่ราคา 90 บาทนะครับ แล้วมีส่วนเพจอื่นๆนี่ก็จะอยู่ที่ 80 บาทมั่งนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ คือราคามันไม่คงที่นะครับ เป็นราคาเหรียญนะครับ ครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ 7.5 กรัมนะครับ อันนี้คือ เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้รับชมและได้ศึกษามันก่อนนะครับ ได้ศึกษาเหรียญก่อนที่จะ นำไป สะสมนะครับ เพื่อ ไว้ปล่อยในช่วงที่โควิดหายนะครับ ครับก็ฝากกดติดตามหรือกดกระดิ่งให้หนุน Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ รีวิวเหรียญที่ปีพศที่ค่อนข้างเริ่มจะหายากนะครับนำมาให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ